สวัสดีครับ สวัสดีครับ Worst มีคนแรกนะครับ Worst มีคนแรกครับ สวัสดีครับ คิรัวครับผม พี่แบบแรงไหนครับ อภิวแรงไรครับ add มาเลย add มา add ผมมาได้ครับ add ผมมาเลย ขึ้นทองใหญ่ไม่ขึ้นสักทีอ๋อถ้ายังไม่ทองใหญ่แล้วจะเล่นด้วยไม่ได้นะพอดีผมถ้วยฟ้า ชื่ออะไรอาฟี่อ่ะ อาฟีอาฟี ผมแรงผมถ้วยฟ้าแล้วครับ ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทาพาโร่ด้วยครับผม ไปดูคนญี่ปุ่นลง spoil มาโอมันดิฟได้ไม่เลิกเลยเฮีย ใช่ครับ ผมดูมาแล้วครับ มันใน official ครับ ไม่ใช่ spoil ด้วย official มันมาแล้วครับ official มันมาแล้วครับ เดี๋ยวมีวิเคราะห์ให้ครับ ผมพอดูมาแล้วครับ ของดีจะยุบปุกหกอีกไหม ผมเห็นรูป skill แล้วแต่ผมพูดไม่ได้ ผมเอาออกไลฟ์ให้ไม่ได้ด้วย ผมรู้แล้วอ่ะ คือผมดูอ่ะ ผมดูรู้แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมลองเดาๆให้แล้วกัน เดี๋ยวลองเดาจากภาพที่ผมมีให้ ผมไม่บอกนะว่าภาพอะไร คือผมมีภาพ skill ของทุก skill เลยอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29อาอูมิเนะมี skill ทั้งหมด 29 skill ไม่รวม ulti นะครับ หมายถึงว่าไม่รวมปุ่ม ulti นะ ปุ่ม ulti จะมีอีก1 2 3 4มีอีก4ปุ่มนะครับ เอามิเนะมีทั้งหมด 29 skill นะครับ บวกอีก4ปุ่ม ulti นะครับ ก็เป็น 33นะครับ อันนี้แอบ spoil ไว้อาจจะแต่นี้ไม่บอกนะ ว่าคือท่าอะไรบ้าง แต่ผมเห็นแล้วนี่มีรูปไอคอนของผมอะมีหมดเลยนะครับ มีปลุกด้วย6ปลุกเลย นะครับ1 2 3 4 5 6โอเคถูก6ปลุกเลย6ปลุกเลย จะพูดดีไหมไอ้ท่าที่มันบล็อกแล้วก็ห้ามส่งของฮิโมโระอ่ะผมว่าน่าจะอยู่6แฟนยังครับไม่มีครับไม่มี สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับฟิล์มสวัสดีครับฟิล์ม สวัสดีครับครู3 บาทสวัสดีครับปาบอล2จังหวะก็มีใช่ เอาโนลิง2ใช่ครับเหมือนลิง2เลยผมเดาไม่ผิดด้วยผมเดาไม่ผิดผมคุยกับเลผมคุยกับในกลุ่มผมอะแชทในกลุ่มผมอะผมพิมพ์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมย้อนไปก่อน คือผมพิมพ์อะผมดูจาก spoil skill อะไรเงี้ยแล้วผมก็ ลองเดาๆดูครับเพราะว่าผมเห็นปุ่ม ulti มันเป็นปุ่ม dash หมดเลยผมก็เลยเนี่ยผมพิมพ์มาตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา พฤหัสที่ผ่านมา คือวันอะไรวันที่25เนี่ยผมพิมพ์ไปกับแชทผมอะไปนั้นวันที่25ว่า ทำไมรู้สึกมันจะเหมือนลิง2เพราะว่า ulti มันรูป dribble หมดเลยครับสรุปมาวันนี้ skill ออกมาเชี่ยลิง2 <laughs> นี่มันคือลิง2แล้วคือถ้าตัวมันเหมือนลิง2อ่ะมันจะคืออะไรรู้ป่ะ คือมันจะเป็นตัวที่เล่นยากที่สุดในเกมเว้ยเพราะ combo มันเยอะ เนี่ยถ้าที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันมี skill ทั้งหมดให้กด29 skill ซึ่งคือที่ผมบอกว่าคาซามัตสึมันเป็นตัวที่เล่นยากที่สุดอะเพราะว่ามันมีแค่ diff มันดึงอะมันเล่นหักขามันโดนดักอะไรเงี้ยมันเล่นยากแต่ว่าเอาวันนี้มันมี skill ทั้งหมด29 skill อะกดไปเถอะ แล้วตอนแรกอะ ผมอะ เดาว่า ตอนแรกอะผมเดาว่ากิจอะผมเดาว่ากิจเอาอะยังไม่มาผมกับ เลเดาว่ายังไม่มาเพราะว่าไอ้กิจชุดอาคาชิอะมันยังไม่หมด เนี่ยชุดอาคาชิคือแข่งเติมนะครับ เนี่ยแข่งอันดับเติมนะครับก็คือใครเติมเยอะก็ได้ชุดไปนะครับก็กี่ top อ่ะมันต้อง top ที่ top 35นะครับก็คือ top อ่ะเติมจนติด top 35ก็ได้ชุดไปนะครับแล้วก็มันยังไม่หมดมันอีก10เนี่ยมันอีก10วันก็คือหมดวันที่ หมดวันที่6หรือวันที่7นั่นแหละหมดวันที่6หรือวันที่7ใช่ไหม สวัสดีครับแทนสวัสดีครับ แต่วันที่6ถึงวันที่7ก็คือพอเอาวิเนะมาปุ๊บเขาก็เติมกันและชุดเนี้ยคนที่เติมเอาวิเนะมันก็จะได้อันดับไง ใช่ไหมคือมัน เคยมีไอสถานการณ์แบบนี้คือครั้งเดียวตอน Kuroko 2เข้ามาปุ๊บแล้วก็ได้ชุดไปด้วยที่เหลือมันไม่มีมันแข่งแบบแข่งเติมคือแบบ มันแข่งเติมอะ โดยที่แบบไม่มีอะไรมาขายมันแข่งเติมอะ แล้วแต่ผมคุยกันเลยว่า มันจะไม่มาจริงๆหรอเพราะว่ามันไม่มีอีเวนต์อะไรเลยเนี่ยผมดูดิมันกดเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยเห็นไหมมันไม่มีอะไรเลยตู้สุ่มเนี่ย shop เปิดมาโล่งเลยเนี่ย มันไม่มีอะไรให้ซื้อเลยครับเพราะว่าอีเวนต์มันหมด สรุปเข้าพุธนี้ใช่ไหมใช่ครับจะเข้าพุธนี้ เอาพี่เดชมาด้วยครับพี่ชายได้เดี๋ยวเข้ามาแต่พอไลฟ์โปร6เลยไหมครับ เดี๋ยวดูก่อนแต่ว่า day one ทุ่มสุดตัวอยู่แล้วครับ day one คือปลุก6น่าจะได้ปลุก6นะแต่เพราะว่าผมมีเนี่ย มีเศษอยู่แล้ว1,300นะครับมันได้อยู่แล้ว2ปลุกอีก200ผมได้อีก1ปลุก แต่ผมมีเศษอยู่แล้ว เป็นลิง2อย่างผมคงต้องจัดแหละ ตัวมันเล่นยากมันเหมือนลิง2นะครับน่าจะแบบ ไม่รู้ว่าผมก็ไม่เคยเล่นลิง2ด้วยแต่แรมดังเป็นตัวเดียวเลยที่ผมไม่เคยเล่นลิง2อ่ะ ดีครับสวัสดีครับออก้า เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวขอรับของให้หมดเดี๋ยวไปดู skill กันครับเดี๋ยวไปดู skill กันเดี๋ยวผมวิเคราะห์ skill ให้ นี่ผมดูมาละคือผมกล้าพูดเลยว่าตัวแม่งเท่มากเว้ย คือที่ในคลิปอ่ะผมไปดูมา official อ่ะแม่งโชว์ท่าเยอะนะแม่งโชว์ท่าเยอะแล้วแต่ว่าที่ผมรู้มาแม่งเยอะกว่านั้นเยอะ แบบปุ่มแม่งเยอะแบบท่าทำแต้มมีเยอะกว่านั้นนะแปลว่าตัวมันอ่ะเล่นได้หลากหลายมากครับตัวมันเล่นได้หลากหลายมาก และผมคิด comp ออกแล้วด้วยว่าตัวอะไรจะเล่นกับมันครับ <laughs> ผมคิดออกแล้วตัวอะไรจะเล่นกับมันครับ คิดออกแล้วตัวอะไรจะเล่นกับมันครับเอาเวเน่ คนที่จะเล่นกับเอาเวเน่นะผมคิดออกเลย1คุโรโกะ2เอามาเก็บบอล2คุโรโกะ1มาเก็บบอล3เหลียวเว่ยเอามาเก็บบอล แล้วก็ตัวไหนไอ้นี่เอามาเก็บบอล
新選組一番
ทุกตัวที่มันเล่นกับเอาเวเน่ผมว่ามันต้องเอามาเก็บบอลเว้ยเพราะว่า
沖田総司。
เราส่งเอาเวเน่ไปอ่ะเอาเวเน่ลำอ่ะไม่ได้ assist หรอกเพราะว่าเวลาลำอ่ะมันลำนาน เหมือนเราส่งให้คีเซ
今度は俺が見せる番っすよ。
อาร์ตเกมอ่ะส่งไปอ่ะเรา ไม่ได้ assist หรอกมันนานนะครับยกเว้นมันเล่นเลย ก็คือแบบเราแล้วแบบว่าคือถ้ามันเยอะอ่ะเรา มันแบบเราปล่อยบอลเดี่ยวมันน่าจะต้องโดนตบอยู่แล้ว แล้วเอาตัวเก็บบอลมาดีกว่า ผมคิดออกแล้วถ้าเล่นอ่ะแบบเฟี้ยวๆอ่ะเหมือนเล่นลิงสองแหละเพราะว่ามันไม่มีท่าส่งมั้ง เพราะว่ามันเอามินิสักอย่างอ่ะมันก็คงไม่มีส่งแหละเฮ้ยบอลผมพังอ่ะนะ มันเอามินิสักอย่างอ่ะ มันไม่มีปุ่มส่งอยู่แล้วเอามินิอ่ะ <laughs> ในเรื่องมันก็ไม่มีปุ่มส่งอยู่แล้ว ส่งก็ส่งกระจอกกระจอก ของจะเสร็จแล้วครับ นี่ผมเตรียมเพชรไว้ 9,600 แล้วนะฮะดูเพชรผมนี่ 9,600 เพิ่มรับเพิ่ม นี่ครับตรงนี้ผมบอกหลายทีแล้วอันนี้เราก็บอกเหมือนเดิมนะครับว่าอันไหนยาวสุดครับอันนั้นถูกนะครับ อันนี้ถูกต้องเสมอนะครับอันไหนยาวสุดอันนั้นถูกนะครับใช้ได้จริงนะครับ ตอบฟรีทุกวันนะครับอันไหนยาวสุดอันนั้นถูกนะครับ นี่ยังไม่ได้รับ 140จะลำบากคนกันไหมพี่ก็ต้องรอดูกันหน่อยน่าจะลำบากแหละชอบถ้าเข้าในแล้วปาบอลนอนลงพื้นแต่ในหัวคงจะคงหัวเรา แล้วมี3ปลุก6ใช้ได้คู่กับ RO สักทีครับมี3ปลุก6อ่ะ ถ้าปลุก6ส่งได้นี่ฮาเลยนะ <laughs> ก็อย่าเฟี้ยวเลยแต่ว่าอะไรวะ ไอ เราจะได้เห็นคู่นี่กันละ